สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับทีมงานคนหาหนูนะครับ ของพวกเรานะครับ ได้รวมตัวกันเรียบร้อยครับผม กำลังหา ทำเลที่เหมาะสมนะครับหลังจากที่ชาวไร่ชาวนานะครับเก็บเกี่ยวเรียบร้อย ดูซิว่าเราจะได้ตรงไหนครับผมบริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณบ้านโนนอดน้อยนะครับผม ตำบลหนองนาแซงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับผม โอ้โหฝุ่นตาลบเลย แม่ เส้นทางของพวกเขาวันนี้นะครับ จะบรรจบ อยู่ตรงไหน ของตำบลหนองนาแซง ท่านผู้ชม ต้องชมกันต่อไปครับผมตาม ฤดูกาลคนหาหนูนะครับเดือนธันวา ได้เริ่มขึ้นอีกแล้วจอดตรงไหนไม่บอกกันเลยเอ้ยเอ้ยอุ้ยเอายังไงดีครับ เอาไงครับลูกพี่ เอาตรงนี้ดิ ยังยังไม่มีคำตอบครับผม ต้องดูก่อนครับ ดูทำเลก่อน ฮะ อ่าอ่าอ่าโอเคว่าไงว่าตามกันครับผม ตามกันดีครับท่านครับ เส้นทางคนหาหนูวันนี้นะครับท่านผู้ชมก็ดูแล้วกันนะครับผมพวกเรานี่ก็ จะมีผลงานอะไรอะไรนะครับผม ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามพวกเรานะครับ น่านน่านน่านจอดแล้วกันไม่บอกกันอีกเลยเห็นนะครับ ดูซิว่า เขาจะหาทำเลที่เหมาะสมตรงใสกันครับผม ในรถคันนั้นนะครับก็จะมีพ่อเอ๊ะ ท่านขุนเดชและท่านเจ้าเงาะนะครับลงจากรถมาเมื่อกี้เนี่ย เสื้อสีแดงใส่หมวกสีแดงครับผมนั่นคือท่านเจ้าเงาะครับผม พวกเรานะฮะหลังจากที่นะฮะจบคลิปสุดท้ายเดือนเมษายนนะครับผม ใช้เวลาจากวันนั้นถึงวันนี้ก็หกเจ็ดแปดเดือนนะครับ ตามกันอีกครับท่านครับ ท่านผู้ชมครับดูต้นตาลนะครับสี่ต้นนั้นสวยมากเลยครับผม ก็ยังอยู่บนเส้นทางนะฮะของคน หาหนูทั้งสามท่านครับผม คือชีวิตจริงไม่ใช่ละคร หรือหนัง เป็นเรื่องราวสามคนคนหาหนู เป็นอาชีพ เลี้ยงตัวไปวันๆ ตื่นแต่เช้าไปยังจุดหมาย ไม่มีใคร รู้จะเป็นอย่างไร ตื่นแต่เช้า ไปยังจุดหมายไม่มีใครรู้จะได้น้องหนูต้องตามดู ต้องตามดู ตามดูนะครับ ว่าใครจะลงมาจากรถโอ้ยท่านเจ้าเงาะ ท่านขุนเดชลงมาจากรถแล้วพ่อเอ๊ะ
ว่าจะไป นู่นก็เลยแวะนี่
อ๋อ ตรงไหนก็ดีครับผม
นี่มันเกี่ยวแล้วก็เลย
ตรงไหนครับบริเวณนี้ผมว่า ลงมติหรือยังครับผม
แล้วแล้ว
พ่อเอ๊ะนะครับผมไม่ได้เจอหน้า หกเจ็ดเดือนครับพ่อเอ๊ะครับเป็นไงครับพ่อเอ๊ะครับ
ครับสบายครับ
สบายดีครับผม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับท่านเจ้าง้อครับไม่ได้เจอหน้าผู้ชมนี่หกเจ็ดเดือนมีความรู้สึกยังไงครับ
ว่า <laughs>
<laughs> เป็นไงครับ
ดีดีมากดีมากเลยดีมากเลยดีมากเลย
ดีดีครับผม
อาบอยู่นี่แล้วลูก
ท่านคุณเดชครับไม่ไม่เจอหน้าผู้ชมหกเจ็ดเดือนเป็นไงครับผมกลับจะมีผลงานใหม่ๆวันนี้เอากี่ตัวครับ
โอ้ยังระบุไม่ได้
ยังระบุไม่ได้ครับผมกำลัง <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เปีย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 
อะไรครับเนี่ย
รอย
อืมลอยครับผม อ่า ชึบแม่ท่านคุณเดชครับผม ส่วนทางนู้นนะครับท่านเจ้าเงาะครับผม ท่านเจ้าเงาะแม่หมวกสีแดงเสื้อสีส้มครับผม เป็นไงครับแหวกเข้าไปครับผม แหวกเข้าไป เป็นไงครับ
ทางเก่าๆ
<laughs>
ยังไม่ดีเท่าไหร่
ฮะ
ทางยังไม่ดีเท่าไหร่
ยังไม่ดีเท่าไหร่ ต้องตามอีกครับผม
ของไผ่
ปีที่แล้วนอนที่ไหน
ปีปีที่แล้วนอนที่นั่นไปคาม
อ๋อกกมะขามฝั่งนู้น
ฝั่งโน้นเข้าปักเข้าเส้นนั่น
อ๋อ
เดี๋ยวดักมาแถวนี้ละ
อ๋อโอเคโอเคครับผม
ดักมาแถวนี้
ครับผมครับผม มั่นใจแล้วครับผมทั้งสามท่านนะครับเตรียมตัวปักกดนะครับผม มองโบ <laughs> มองดูจากสายตาครับแห้วนะฮะที่คุยคุยกันเมื่อวานนะฮะ
ดีนะ นอน
มีการนัดประชุมเพลิงกันเรียบร้อยแล้วครับผมแห้วนี้ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยหลังครับผมทั้งสามท่าน
ต้นมะขาม บักหนุ่มบักหนุ่มมันพูดอ่ะมันเดินไปพูดมันว่า
มากมายเหลือเกินครับผม ท่านผู้ชมฮะเตรียมดูความระทึกใจกันได้เลย โอ้ อุปกรณ์เพียบครับผม ของใส่หนูนะฮะสามเหมือนเดิมครับผม
ตะกร้าสีแดง
ทุกท่านยังมีความพร้อมนะฟิตร่างกายมาเรียบร้อยครับผมโดบกันมาปันพอแรงครับ โอ้
ไม่กิน
มารอบนี้ มีไฟ ฮ่าฮ่าฮ่า โซลาร์เซลล์ด้วยครับผม
ครับไป
สว่างสว่างจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นพวกเรากันชัดๆเลยครับวันนี้ตามกันเรื่อยๆครับผม
คาดไปนี่เนาะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้นะฮะเราได้ตำแหน่งที่แน่นอนแล้วครับปักหมุดที่บ้านหนองไผ่ ตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับผม เตรียมตัวครับเตรียมตัว
ครับ
เตรียมตัวครับ พ่อเอ๊ะครับผมกำลังเตรียมตัว เตรียมแห้วครับผม ท่านเจ้าเงาะใส่ถุงเท้า เตรียมตัวใส่รองเท้าบูทครับผม ท่านคุณเดชครับ
เอาก่อนไปก่อนเลย
นั่น กำลังเพิ่มพลังครับผม หลังจากนี้ไปสิครับผม ไปมีอะไรก็จะมาเล่าสู่ฟังครับผม เดี๋ยว ตามกันอีกครับท่านครับ บ๊ายบาย หลังจากที่พ่อเอ๊นะครับ เดินกันมาสักพักใหญ่ๆนะครับผม มั่นใจแล้วครับ กำลังจะวางแหวหลังนี้จะเป็นหลังแรกของท่านครับผม ลองดูด้วยฮะลีลาการวางแห้วของท่านนี่จะเฉียบคมเหมือนเดือนเมษาหรือเปล่า พึบ นะ หลังแรกครับผม
ได้เลย
เสียบลงไป
มันจะมีตัว
เสียบลงไป
เว้ยเว้ยตาย โอ้ย
<laughs>
เนาะ
เสียฟอร์มหมดเลย นั่นก็ดีสตาร์นะ
ไม่ดีละ
ฮะเอาตัวลงวางไว้นี่
ไม่ดี
ฮะ
ไม่ดี
ไม่ดี เอา เปลี่ยนใจด้วยฉับพลัน
ใจ
<laughs> เอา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  เอา
เอาใหม่
ย้ายมาอีกสักหน่อยหนึ่งครับผม ปั๊บนาน
เอาใหม่ครับ
คุณต้องคุยนาน
ทางมันรอยเก่าๆนะมันมีตัวไม้
อืมรอยประกอบมีตัวไหมเสียบลงไปครับผม
อืม โอ้ย
นั่น ชึบ อืมอ่า
นี่ละ
ตรงนี้เป็นหลังแรกครับผมหลังจากนั้นก็ ติดหมายก็คือกระดาษและสาแตเปิลครับผมนั่นควักออกมา
นี่กระดาษมาแล้ว
ครับผมไม่ใช่เขียนโพยหวยนะครับผม เรียบร้อยสเตปเปิล ฟาดอยู่ที่คอหนีไป
นี่แล้วครับแรก
เรียบร้อยครับผมครับขอนิ้วหน่อยครับพ่อครับ
นะครับ
ยกนิ้วหน่อยครับพ่อครับนิ้วโอเคขอบคุณพ่อมากครับผมเดี๋ยวไปดูท่านอื่นต่อไปครับผม
เขามาเอาก่อนแล้วนะ
หืม เข้ามาก่อนแล้วติ
เขามาก่อนแล้ว
อ้าวตาม ท่านผู้ชมครับ เรามาดูลีลาของ ท่านเจ้าง้อครับผม ปั๊บ หลังที่เท่าไหร่ครับท่านครับตัวนี้ หลังที่สามแล้วครับผมปักลงไปเรียบร้อยแล้วครับผม ดูซิว่า ยาม นัดแรกสองทุ่มจะได้ไหม
เขาทำลายเอากันเก่าเขานั่น
อ๋อร้อยเก่าเลยครับ
กันเก่าเขา
อืมนะฮะ ลีลาครับผมยังเหมือนเดิมครับผม ปั๊บเรียบร้อยครับหลังที่สามครับผม
เดินหน้า
ตามครับท่านผู้ชมครับผม อะไร
ทางหนูที่
ทางหนู
เหยียบแล้ว
โอ้ย
แปลวหนูนะเนี่ย
โอ้ยเอาติดตามกันอีกครับท่านครับ ท่านคุณเดชนะครับ กำลังจะปักแห้วลงไปนะครับผม ดูลีลาท่านนะครับผมเจ็ดแปดเดือนที่แล้ว
เอาตรงไหนดี
กับฤดูกาลเดือนธันวานี้ ถามผมนะครับจะเอาตรงไหนดี
มีสองทางเนาะ
<laughs> มาแล้วแต่ท่านสะดวกครับผม
เอาทางนี้
อ่า ปักลงไป ชึบ นั่นมันหมาน ปักตรงนี้นะครับบริเวณแคมป์ของเราเลยครับผม มาลุ้นกันนะครับยามแรกสองทุ่มครับผม อ่า รถแบทแมนหน่องแลนเดอร์ครับผมนั่นครับผม
แถว
ครับนะรถ ของท่านทั้งสามครับผม บริเวณรอบๆกัน ประมาณขนาดนี้ครับผม อ่า
ไป
เดี๋ยวตามท่านคุณเดชสักหน่อยครับผม ท่านคุณเดชนะครับเดินมาสักพักใหญ่ๆนะครับก็ มาเจอเส้นทางของน้องหนูอีกแล้วครับผม กำลังเตรียมตัวจะปักลงไปครับผม ลงอาคมไว้เรียบร้อยแล้วครับ ด้านหลังของท่านนะครับมองๆแล้วไม่ต่ำกว่าสองร้อยหลังครับผมท่านผู้ชมดูเถอะ นับได้นะครับเนี่ย <laughs> นั่นเตรียมตัว มั่นใจตรงไหนดี ปั๊บ นะ ฟืบ มั่นใจ ทิมลงไป อ่า หมานหมาน แม่ว่ะ สู่สเต็ปเก่าครับผม สเต็ปเปิลกระดาษสีขาวคือหมายของเราทั้งคุณเดชครับขอนิ้วหน่อย
สู้ๆครับ
สู้ครับผมขอบคุณครับตาม ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กองอำนวยการนะครับผม หลังจากที่พ่อเอ๊ะครับและ ท่านขุนเดชนะครับ เจ้าเงาะครับผม วางแห้วครับผมตอนนี้ก็ น่าจะเป็นเวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบนาทีครับผม เรามาดูช่วงเย็นกันนะครับว่าเขาจะ วางกันได้คนละกี่หลังครับผมทั้งสามท่าน ช่วงเย็นนะฮะผมจะกลับมาเสนอหน้ามารายงานตัวให้ท่านผู้ชมได้เห็นอีกครั้งครับผม จากลารอบกลางวันครับท่านครับ ไป